ตรงไหนพี่
ตรงนี้แหละ
หยุดหยุดหยุดโอเค
เปลี่ยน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 นะครับ
เบนครับวันนี้ที่มาเป็นการนำเอกสารมาเพิ่มเติมหรือว่าตำรวจหมายเรียกเรามาครับ ยังมั่นใจในคดีมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้มีหมายเรียกนะครับ ทางเรามีความบริสุทธิ์ใจที่จะนำหลักฐานเอกสารมาเพิ่มเติมมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
หลักฐานที่วันนั้นวันนี้เราเอามามีอะไรบ้างครับเบน
ก็มีมีทั้งหมดหลายอย่างครับ แต่ว่าเอกสารอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอให้ทางเจ้าหน้าที่เขาสรุปมาก่อน
เป็นเรื่องเงินหกล้านครับเบนตกลง เรารู้ว่าได้มาอย่างไรในการซื้อรถ
อันนี้เราเราได้ให้ข้อชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอรอทางเจ้าหน้าที่เขาสรุปออกมาอีกที
หลักฐานทางการเงินอาจจะพบว่าการประกอบธุรกิจนั้นขาดทุนแต่นำเงิน ยี่สิบกว่าล้านบาทไปซื้อรถแลมโบกินี่นี่หมายความว่าไงครับ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นทางที่ที่เขาให้ข่าวมาอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องข้อเท็จจริงก็เดี๋ยวรอรอรอทางเจ้าหน้าที่
แสดงว่าเราก็ยืนยันเลยว่าเราไม่ได้นำเงิน ยี่สิบ ล้านบาทจาก จากการแบบนำเงินของศาสนามาร่วมลงทุนนี่แหละมาซื้อรถคันนี้ใช่ไหมฮะ
เอ่อแต่ว่าเราเราประกอบกิจการอาชีพของเราอยู่แล้วครับปกติแต่ว่าเรื่องครับ
ยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ของหลักฐานในความ
ครับผมโดยโดยตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเรื่องมาทางผมก็มีเจตนาที่ดี แล้วก็ให้ความร่วมมือมามาโดยตลอดนะครับ
คิดว่าวันนี้เราให้ปากคำมันค่อนข้างเคลียร์ไหมคะ
ก็ในในเบื้องต้นที่มาในวันแรกอะครับ เรายังไม่ได้เตรียมเอกสารมาประกอบคำให้การสักเท่าไหร่เพราะว่าระยะเวลามันยังน้อย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีการทำการไปขอเอกสารเพิ่มเติมเอกสารสำคัญต่างๆมามาประกอบด้วยในวันนี้ครับ
การให้คำให้การ
มั่นใจว่าเคลียร์ใช่ไหมคะ
ก็ก็หลายอย่างอยู่ครับ ก็เดี๋ยวต้องให้ใช้เวลานิดหนึ่งให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบหลักฐานก่อน
ขออนุญาตนิดนึงครับ การให้ปากคำของทางคุณบอยเองอาจจะซักทอดว่าคุณเบนซ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของศาสนาเกี่ยวกับการฟอกเงินที่เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้เราเราเราไม่ไม่ไม่ทราบนะครับว่าว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง แต่ว่าเราก็แสดงเจตนาของเราชัดเจนว่าเรามีหลักฐานของเรา ครับ
โดยเฉพาะ แลมโบกินี่ที่เราได้มานี่เรามอบหลักฐานที่ยืนยันว่าความบริสุทธิ์ของเราเป็นอะไรบ้าง
ก็ทุกอย่างครับไม่ว่าจะหลักฐานที่เราทำการ ทำสัญญากู้ยืมกับทางไฟแนนซ์แล้วก็เอกสารสำคัญก็มีที่มาที่ไปชัดเจนทุกอย่าง
ตอนกู้เงินกับไฟแนนซ์ตอนนั้นกู้ไปเท่าไหร่
อ่าอันนี้อันนี้ทางทางทางลึกก็เดี๋ยวทางให้เขาเจ้าที่สรุปอีกที
แล้วไอ้เงินสามแสนที่ว่าโอนเข้าบัญชีมาจากคุณบอยนี่คืออะไร
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ชี้แจงดีกว่า
แล้วหลังจากนี้ต้องเข้ามาอีกไหมคะ
สักครู่นะขอโทษนะครับ
ก็ในในในวันนี้ก็ขอขอบคุณทาง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่สละเวลามารอหลายชั่วโมงนะครับครับ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
แล้วมีการนัดสอบปาก
คำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่มีหมายเรียกอะไรออกมาแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ยินดีที่จะมาให้เพิ่มเติมครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปหาลูกก่อนคิดถึงแล้ว
ขออนุญาตนะครับนิดหนึ่งขออนุญาตนิดหนึ่งฮะตอนนี้เจ้าที่มีการแจ้งข้อหาอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับก็เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราเรามาให้เพิ่มเติม ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
เดียวแค่นั้นไม่มีอะไรเยอะเพราะว่าไม่
คนเดียวก็ได้ครับคนเดียวก็ได้พี่น้อง
ครับ เป็นนะรองโฆษก
ไอ้หลงนะฮะ
ครับวันนี้
เดี๋ยวสักครู่พี่
ก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับรอช่องสามก่อนครับ เอาละครับพร้อมครับ
ครับวันที่จะเป็นเข้ามาให้ปากคำครับเจ้าที่มีการสอบประเด็นอะไรบ้างก็มีการรบกวนที่จะครับ
ครับวันนี้เบนซ์เดินทางมาพบ คณะทำงานพนักงานสอบสวนของเรานะครับพร้อมทั้ง นำเอกสารจำนวน ยี่สิบหก ชุดนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า มามอบให้กับ คณะทำงานด้านการสอบสวนของเราเป็นหลักฐานเกี่ยวกับในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินที่ใช้ในการทำธุรกิจแล้วก็รายได้เสริมของเขาที่ ประกอบธุรกิจตลอดจนรายการต่างๆเช่นการสั่งซื้อสินค้าและก็เอกสารสัญญาต่างๆที่ทำเกี่ยวกับ การโอนรถยนต์หรือว่าการซื้อขายรถยนต์นะครับ พนักงานสอบสวน ได้ทำการรวบรวมไว้เพื่อประกอบ เป็นหลักฐานในการที่จะรวบรวมความเห็นและวิเคราะห์ชั่งน้ำหนักนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังรออยู่ขณะนี้ก็คือในเราเรื่องของธุรกรรมการเงินว่าจากธนาคารต่างๆและจากปปงนะครับที่เราจะนำมาวิเคราะห์ชั่งน้ำหนัก เกี่ยวโยงว่าความสัมพันธ์ของแต่ละแต่ละคดีไปนะครับว่า มีความสัมพันธ์ยังไงแล้วก็จะนำความเห็นนั้นเสนอให้กับหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนตัดสินใจ
เมื่อกี้คุณเบนบอกว่าเขาเขาตอบคำถามเรื่องเอกสารที่เขาให้มาวันนี้ค่อนข้างเคลียร์และมีความชัดเจนนะคะตำรวจพนักงานสอบสวนมองว่าเคลียร์
ในส่วนของ ยี่สิบหก ชุดที่เขาเขามอบมานะฮะเขาคงจะคิดว่าเคลียร์แต่เราในฐานะที่ เป็นตำรวจจะต้องทำการสืบสวนแล้ววิเคราะห์ดูว่าแต่ละชิ้นนั้นมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรและส่วนไหนที่ยังขาดและส่วนไหนที่ยังคิดว่าเขายังให้เราไม่หมดหรือให้หมดแล้วครับอันนี้เราเราต้องนำมาวิเคราะห์ในทีม
แต่ณเบื้องแต่
เบื้องต้นจากการดูเบื้องต้นนะครับจาก
อ่าเบื้องต้นนะคะตอนนี้
ที่บอกว่าเงินที่มาของเบนซ์นะครับรายได้น้อยกว่าการที่จะมีรถพวกนี้เราดูหลักฐานเมื่อกี้แล้วมันสอดคล้องกันไหมครับที่มันเป็นข้อโต้แย้งกันอยู่ก่อนหน้านี้
ครับในรายละเอียดในเชิงลึกเนี่ยเราเรายังไม่ดูถึงขนาดว่าเขามีกำไรขาดทุนยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ ขออนุญาตให้เป็นหน้าที่ของงานสอบสวนที่ที่จะวิเคราะห์อีกทีนึงครับ
งั้นแสดงว่าณตอนนี้เราก็ยังติดใจในส่วนของเรื่องธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็ยอดเงินอยู่ถูกไหมคะณเบื้องต้นจากการสอบปากคำแล้วก็การตรวจเอกสารเบื้องต้นนะคะ
ตอนนี้ธุรกรรมที่ที่เรารอนะคือรอความเกี่ยวโยงของ ทางทางบัญชีครับซึ่งจะนำมา ตรวจสอบกับคำให้การของเขา กับเอกสารที่เขานำมามอบให้เราว่ามันตรงกันหรือไม่ครับถ้าตรงกันก็ ก็ดีแต่ถ้าไม่ตรงมันก็เป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้อง แย้งเข้าไปว่าอันนี้มันไม่ตรงนะมันมันผิดตรงนั้นผิดตรงนี้แล้วก็จะชั่งน้ำหนักให้กับทางหัวหน้าเราตัดสินใจ ครับ
จากสามข้อนี่ประมาณกี่ข้อครับที่ให้น้ำหนักตรงกันแล้วก็ไม่ตรงกันครับท่าน
อันนี้ต้องขอขออนุญาตไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเอกสารหนึ่งร้อยห้าสิบหน้านี่เราเรายังตอบไม่ได้หรอกว่าอันไหนตรงเยอะหรือไม่เยอะครับ
และหลักฐานเรื่องกับลัมโบกินี่ฮะที่บอกว่ามีการพูดถึงว่ามีการนำไฟแนนซ์เข้ามาในการที่จะ นำเงินตรงนั้นมาแล้วมาดาวน์ลัมโบกินี่จริงหลักฐานของเจ้าหน้าที่พบพบว่าเป็นการทุจริตหรือว่าเป็นการนำเงินเข้ามาฟอกไหมฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของการนำ หลักฐานส่งนะฮะเราจะขอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาอ้างว่าเขาไปกู้ธนาคารมานะครับ
ดูอีกทีนี่หมายความว่าดูในส่วนไหนครับท่าน
ดูลึกว่าเขา ไปกู้ธนาคารมาแล้วก็มาทำ ทำอะไรส่วนไหน
แสดงว่าธนาคารยังไม่ส่งมาครับท่าน
ครับ อาจมีบางอย่างที่เราดูจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเราต้องดูว่าเมื่อเขารับเงินมาแล้วเนี่ยเขาโอนไปทางไหนเขาส่งไปให้ใครเพราะว่าเอกสารที่เขาส่งมอบให้วันนี้ก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สัญญาต่างๆสัญญาซื้อขายสัญญากู้แล้วก็การ โอ ดี ครับกับธนาคารที่เขา เขามีธุรกรรมทางการเงินอยู่นะครับอันนี้คงจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนจะจะให้คำตอบได้ได้ดีที่สุด
ครับก่อนคันนี้มีการกู้ไฟแนนซ์หรือกู้ทางธนาคารมาไหมครับ
อ๋ออันนี้ยังยังขออนุญาตตอบตอบยังไม่ได้นะครับ
แสดงว่ามี
อันนี้ต้อง เรียนว่าผมยังยังตอบไม่ได้
การขยายผลจากคุณเบนซ์นี่ เชื่อไหมครับว่าคุณเบนซ์มีความผิด เพราะว่าจากหลักฐานที่เข้ามาเชื่อมโยงเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจหรือว่าการนำเงินจากธุรกิจไปซื้อแลมโบกินี่นี่ ไม่เหมาะสมกับการที่จะนำเงินไปซื้อแลมโบกินี่ได้ครับท่าน
เป็นความเห็นทางคดีนะอันนี้ผมผมยังขออนุญาตยังตอบ ตอบไม่ได้ครับแต่เราจะพยายามถึงที่สุดนะครับว่า อันไหนที่มันผิดหรือถูกเราเราจะทำหน้าที่อย่างถึงที่สุด
ต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ครับถึงจะสามารถสรุปได้ครับ
ท่านคะต้องใช้เวลาอีกนานไหมคะกว่าจะสรุปสำนวนคดีนี้หรือแจ้งข้อกล่าวหาคุณเบนซ์ได้ค่ะ
สำนวนคดีตัวนี้ผมได้เรียนสอบถามทางทางคณะพนักงานสอบสวนแล้วว่าเหลือในในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินที่จะรอรับจากธนาคารและก็ความสัมพันธ์ทางด้านบัญชีต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่า มีความเกี่ยวโยงกันยังไงกับคดีที่ อย่างของคุณคุณบอยครับที่ที่ถูกจับกุม ในคดียาเสพติดครับ
แสดงว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ธนาคารนี่อาจจะมีความซับซ้อนในเรื่องเกี่ยวกับเงินไหมฮะในเงินในการหมุนเวียนนะไม่งั้นถึงจะถึงส่งมาให้ทางเจ้าหน้าที่ปวสไอ้เจ้าหน้าที่ปสช้าขนาดนี้
ขออนุญาตเรียนว่ามีหลายบัญชีครับหลายบัญชี
หลายบัญชีที่มีการซื้อขายรถ
หลายบัญชี แม้หลายบัญชีที่ที่ที่เขาใช้ประกอบ ทำทำธุรกิจการค้า ของของคุณเบนซ์นะเขาก็มีหลายบัญชีครับ
ขออนุญาตนะครับสำหรับการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยพบไหมฮะว่าบัญชีของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านธุรกิจ
อันนี้ยังตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้ครับ
อาจจะ ต้องรอธนาคารอย่างเดียวเลยครับท่านเราลองเงินหมุนเวียนไม่ได้ครับ
ขอขอขอให้ให้เป็นหน้าที่ของงานสอบสวนนะครับซึ่งผมจะไม่สามารถชี้นำคดีได้ ขอขอให้ให้พนักงานสอบสวนเขาเป็นผู้ตอบ ตรงนี้จะจะชัดเจนครับ
ตามที่
จากนี้ไปจะมีการเชิญตัวหรือเชิญใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเบนซ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมไหมคะท่านคะ
ครับตอนนี้ถ้าหลักฐานความสงสัยของเรา ถึงใครเราก็จะเชิญนะครับแต่ตอนในช่วงนี้ เขายังไม่เป็นผู้ต้องหาเขาสามารถมายื่นหลักฐานและเอกสารต่างๆให้กับพวกเราได้ตลอดให้กับคณะ
อย่างเช่นเอกสารอะไรบ้างครับท่านที่ต้องการเพิ่ม
ทุกอย่างครับ เรื่องการเงินในเรื่องธุรกรรมในเรื่องของการทำธุรกิจการซื้อขายสินค้าการโอน <coughs> การทำสัญญาต่างๆตรงนี้ฮะเราเราเรารับได้ครับ เพื่อประกอบในสำนวน
หนึ่งอาทิตย์แล้วผ่านมานี่เขายังรวบรวมหลักฐานไม่ครบอีกนะครับท่านยังขาดอะไรที่แบบตำรวจต้องการจริงๆนะฮะท่าน
มันถ้าจะได้ของดีมันต้องใจเย็นๆนะครับ
ท่านขาได้ค่ะว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้จะมียุทธการที่ สังคมไทยเนี่ยจะได้เห็นอะไรแบบเด็ดๆเลยของของสยบไพรีครั้งนี้ค่ะท่านไม่ทราบว่าจะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
ต่อขอขออนุญาตว่าในกลุ่มเครือข่ายของผู้ค้ายาเสพติดครับมีมีการติดตาม อยู่เกือบทุกเครือข่ายคือเรา active ตลอดครับถ้าเครือข่ายไหนถึงเวลาอันเหมาะสมเราเราก็ดำเนินการครับออกเป็นยุทธการปิดล้อมตรวจค้นหรือจับกุมในคดีรายหลายสำคัญครับซึ่งว่าจะเร็วหรือช้าภายในที่นี้หรือไม่นั้นต้องก็ขออนุญาตว่าเราคงตอบไม่ได้
ค่ะ
ครับแต่ว่ามี
ใหญ่ขนาดไหนคะท่านคะ
ก็แต่ละครั้งก็คงจะไม่ไม่น้อยไปกว่าเดิม ครับ
จะเป็นแก๊งเดิมหรือว่าเป็นเครือข่ายของไซสนะเหมือนเดิมหรือว่าเป็นเครือข่ายใหม่คะท่าน
อืมตรงนี้ต้องขออนุญาตว่าเราขอขอส่วนกันไว้ก่อนนะ
ได้
ว่าคงจะตอบอย่างนั้นไม่ได้
สอบปากคำเมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นประโยชน์ไหมฮะเป็นประโยชน์ในการที่จะ ไปดำเนินคดีกับเครือข่ายหรือว่า อาจจะทำให้คุณเบนซ์นั้นบริสุทธิ์เป็นประโยชน์ไหมฮะ
เป็นเป็นประโยชน์มากครับสำหรับ หลักฐานที่ ที่เราได้รับวันนี้ครับหลักฐานที่เราได้รับ
แสดงว่าเชื่อมโยงใช่ไหมครับท่าน
เชื่อมโยงหรือไม่นั้นก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่เราจะ <coughs> เอาไปตรวจสอบกับคำให้การเดิมที่ที่เขาให้การไว้
ผิดเยอะไหมฮะ
อันนี้เป็นงานเป็นหน้าที่ของงานสอบสวนต้องต้องขออนุญาตไว้ก่อนครับ ครับก็คงจะมีเท่านี้ก่อนเนาะ
ขออนุญาตท่านขออนุญาตครับต้องเรียกกลับมาอีกไหมฮะอย่างนี้
ครับ ในความเห็น
ของพนักงานสอบสวนเราต้องมีการเชิญกลับมาเพื่อนำหลักฐานมาเพิ่มเติมหรือว่า
ของพนักงานสอบสวน อ๋อก็ในความเห็นก็คงคงจะมีการเชิญมาพบ อีกเพราะว่ามีทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เขาโดนตรวจสอบในในคำสั่งโดนโดนยึดยึดอายัดไว้แล้วเขาก็ต้องมาพบพนักงานสอบสวนอีกหรือไม่ก็พนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปปสนะครับซึ่งเป็นเป็นคนละส่วนกับ งานของตำรวจครับ เป็นงานของตรวจสอบทรัพย์สินของ
แสดงว่า ชิ้นต่อไปต้องเป็นของปปสในการดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ
ใน step ต่อไป ของเราก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของคดีอาญา
ภายในอาทิตย์หน้าปปสเรียกแน่นอน
อันนี้ต้องต้องดูที่ว่าเขาเขาจะพร้อมเมื่อไหร่นะครับ ว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่จะจะเชิญ
แสดงว่าไม่มีการออกหมายเรียกนี่แสดงว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องควบคุมตัวไว้สอบปากคำหรือเค้นเลยใช่ไหมท่าน
เมื่อถึงเวลาเราก็จะ <coughs> ออกไปเป็นเป็น step step นะครับตอนนี้เขายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ขอบคุณมากครับ